สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พันศักดิ์เทียมวิบูลย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดทำโครงการแพลตฟอร์มติดตามน้ำท่วมอัจฉริยะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้งานแพลตฟอร์มติดตามน้ำท่วมอัจฉริยะนะครับ ซึ่งสามารถเข้ามาใช้งานได้ 2 ช่องทาง คือทางเว็บไซต์และทาง Line OA นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณพานุพัฒน์หอมมานะครับ คุณพานุพัฒน์จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์ของแพลตฟอร์ม ติดตามน้ำท่วมอัจฉริยะครับผมว่าการใช้งานแพลตฟอร์มนี้จะมีข้อมูลอะไรบ้างใช้งานยังไงครับ
นั้นเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวแพลตฟอร์มนะครับว่ามีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก็ในส่วนแรกก็จะมีในเรื่องของภาพรวมสถานการณ์นะครับในหน้าแรกเนาะก็จะมีเรื่องของการดูพยากรณ์อากาศ ซึ่งตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่เราดึงจากตัวกรมอุตุเข้ามานะครับ ก็จะมีเรื่องของฝนฟ้าคะนองที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม จะมีเรื่องของคลื่นในทะเล มีเรื่องอุณหภูมิปริมาณน้ำฝน ทีนี้หลังจากนั้นนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับในหน้านี้ก็ยังจะมีเรื่องของข้อมูลพยากรณ์ จะมีการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับถึง 11 วัน ซึ่งผู้ใช้งานเนี่ยสามารถดูได้เลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 11 วันข้างหน้า แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะมีการดึงข้อมูลสถานีปริมาณน้ำในลำน้ำนะครับที่สูงสุด 5 อันดับขึ้นมาให้ดูก็จะมีตารางให้เห็นว่าปริมาณน้ำตอนนี้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่วิกฤตหรือไม่วิกฤต และในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแผนที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม ก็จะเป็นในตัวเมนูด้านบน หน้านี้นะครับจะเป็นการแสดงผลในรูปแบบของแผนที่ ก็จะมีการแสดงผลสถานีตรวจวัดระดับน้ำปริมาณฝนสะสมนะครับราย 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง ปริมาณฝนสะสมวันนี้นะครับแล้วก็จะมี น้ำท่วมซ้ำซากนะครับในส่วนแรก นอกจากนี้นะครับยังมีตัวเรดาร์ตรวจอากาศที่เราเนี่ยได้ไปขอความร่วมมือกับทางกรมอุตุแล้วมีข้อมูลจากกรมฝนหลวงนะครับที่ดึงมาแสดงผล แล้วก็จะมีในเรื่องของข้อมูลพยากรณ์การเกิดน้ำท่วม ที่มีการแสดงผลในรูปแบบของแผนที่ แล้วก็จะมีในเรื่องของข้อมูลการพยากรณ์อากาศที่มีทั้งจาก ECMWF GFS แล้วก็มีของกรมอุตุ และในส่วนสุดท้ายนะครับที่เป็นข้อมูลอื่นๆนะครับก็จะมีแผนที่น้ำท่วมนะครับจากระบบ Crowdsourcing ของเราเอง แล้วก็จะมีเรื่องของแผนที่น้ำท่วมจากดาวเทียม Sentinel-1 ทีนี้ถ้าเราลงในรายละเอียดของการใช้งานในหน้านี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของสถานีตรวจวัดระดับน้ำซึ่งการแสดงผลก็จะมีสถานีของระดับน้ำในพื้นที่ต่างๆซึ่งทางผู้ใช้งานเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปที่ตัวสถานีได้เลยนะครับบนแผนที่เนี่ยก็จะมีการโชว์ว่าน้ำในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นปกติหรือไม่ปกติอยู่ต่ำกว่าตลิ่งหรือสูงกว่าระดับตลิ่งก็มีการโชว์ปริมาณน้ำในแต่ละสถานีซึ่งทางผู้ใช้งานเนี่ยสามารถกดดูได้ทุกสถานีเลยที่ขึ้นบนแผนที่นะครับแล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับจะเป็นปริมาณฝนสะสม1ชั่วโมงและ24ชั่วโมงก็จะมีการใช้งานในลักษณะเดียวกันก็จะมีสถานีนะครับโชว์ว่าฝน10นาทีเนี่ยมีปริมาณสะสมเท่าไหร่ฝน1ชั่วโมง24ชั่วโมงแล้วก็จะมีฝนสะสมของปีเลยนะครับว่ามีปริมาณสะสมเท่าไหร่ทางผู้ใช้งานก็สามารถกดดูได้ แล้วก็จะมีฝนสะสมนะครับของกรมอุตุที่เป็น3ชั่วโมงและ24ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เช่นเดียวกันครับก็จะมีข้อมูลขึ้น แล้วก็จะมีฝนสะสมวันนี้ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากซึ่งน้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยครับก็จะมีการแสดงผลในรูปแบบของสีทางผู้ใช้งานเนี่ยสามารถกดที่คำอธิบายสัญลักษณ์ด้านล่างนะครับของ เมนูบนเว็บได้เลยนะครับก็จะมีการบอกว่า สีไหนเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรอย่างเช่นตัวอย่างนะครับสีส้มเนี่ยก็จะมีความหมายว่า มีน้ำท่วม 4-7 ครั้งนะครับในรอบ10ปี หลังจากนั้นนะครับก็สามารถมาดูที่ข้อมูลพยากรณ์ก็จะมีข้อมูลของ2พื้นที่นะครับจะมีอำเภอเมืองตรังนะครับแล้วก็มีอำเภอทุ่งสงซึ่งคำอธิบายของข้อมูลพยากรณ์เนี่ยนะครับก็จะอยู่ในตัวเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับจะมีสีว่าแต่ละสีเนี่ยหมายถึงอะไร นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของข้อมูลเรดาร์นะครับก็จะมีการแสดงว่าพื้นที่ตรงไหนนะครับมีปริมาณเมฆฝนสะสมเยอะก็จะมีการแสดงผลอยู่บนหน้าเว็บไซต์ซึ่งทางผู้ใช้งานเนี่ยสามารถกดดูได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับตัวแพลตฟอร์มสามารถดูข้อมูลล่วงหน้าในรูปแบบของเวลาได้ซึ่งสามารถใช้งานได้ที่แถบตัวบาร์เวลาด้านล่าง เราสามารถเลื่อนได้เลยนะครับก็จะมีการแสดงผลข้อมูล แล้วก็ในส่วนของถัดไปจะเป็นข้อมูลปริมาณฝนในรูปแบบของการพยากรณ์ที่เป็นของ ECM WF แล้วก็ GFS แล้วก็กรมอุตุ เมื่อผู้ใช้งานเปิดใช้ก็จะมีตัวข้อมูลนะครับที่เป็นรูปแบบของสีปริมาณฝนโอกาสการเกิดฝนเนี่ยแสดงให้เห็นซึ่งสามารถดูเปรียบเทียบได้กับตัวคำอธิบายสัญลักษณ์ได้ที่ด้านล่างของเว็บไซต์ได้เลยว่าแต่ละสีเนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนถัดไปก็จะเป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับจาก Crowdsourcing ก็จะเป็นในรูปแบบของการระบายสีของพื้นที่ที่คาดว่าเนี่ยจะมีพื้นที่น้ำท่วมพื้นที่ที่เป็นสีฟ้านี้นะครับบนแผนที่ก็จะมีบอกว่าถ้ามีการแจ้งน้ำท่วมเข้ามาเนี่ยนะครับตัวเว็บไซต์ก็จะจำลองว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยจะมีโอกาสเกิดน้ำท่วมได้บ้างก็จะเป็นเมนูของแผนที่น้ำท่วมจาก Crowdsourcing แล้วก็จะมีแผนที่น้ำท่วมจากดาวเทียม Sentinel 1 นะครับให้เห็นว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยที่เคยมีน้ำท่วมสะสมช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของแผนที่คำร้องในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบ Crowdsourcing ของเรานะครับถัดไปนะครับจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินในแต่ละพื้นที่นะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับตัวระบบความเป็นมาของตัวระบบโครงการแล้วก็จะเป็นส่วนของการประเมินความเสียหายซึ่งในส่วนนี้ครับของการประเมินความเสียหายเนี่ยก็คือจะเป็นเฉพาะของเจ้าหน้าที่เข้ามาดูประเมินว่า กรณีว่าเกิดน้ำท่วมเนี่ยจะเสียหายมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็จะมีเรื่องของการใช้งานแพลตฟอร์มที่เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์วิดีโอนะครับคลิปวิดีโอแล้วก็คู่มือการใช้งานเนี่ยแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอยู่ในตัวเว็บไซต์ด้วย ซึ่งทางผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับถ้าไม่เข้าใจการใช้งานตรงไหน นี่ก็จะเป็นการใช้งานตัวระบบนะครับของแพลตฟอร์ม
คุณพนภัทรครับ สมมุติว่าช่วงเนี้ยนะครับคือจังหวัดเนี่ยมันมีหลายพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมอะสมมติผมเป็นชาวบ้านเนี่ยผมจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าอีก
ครับ
2-3 วัน
อือฮึ
บ้านผมจะน้ำท่วมไหมครับ
อ๋อที่จริงในส่วนนี้นะครับก็คือตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีส่วนของการพยากรณ์อย่างที่ได้กล่าวไปตอนต้นนะครับก็จะมีการพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยถึง 11 วัน อันนี้ก็จะเป็นตัวโมเดลของเราที่ดึงข้อมูลมาพยากรณ์นะครับก็จะมีดูได้ตรงนี้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือจะมีเรื่องของการดูข้อมูลนะครับที่เป็นการพยากรณ์ตัว ECMWF นะครับหรือว่า GFS แล้วก็จะมีของกรมอุตุเองนะครับซึ่งตัวแพลตฟอร์มเนี่ยถ้าเราได้เข้ามาดูเนี่ยก็จะมีการโชว์ที่เป็นสีๆ นะครับอย่างถ้าเราเลื่อนไปที่วันไกลๆมากๆ สมมุติว่า ทางเราอยากรู้ว่าอีกสัก 7 วันเนี่ยนะครับมันจะมีปริมาณฝนมากน้อยแค่ไหนหรือโอกาสท่วมเนี่ยเราก็ดูที่ตัว ECMWF หรือ GFS ได้นะครับอย่างในตัวหน้าจอเนี่ยก็จะโชว์นะครับก็ว่ามันจะเป็นสีแดงอย่างเงี้ยครับก็คือ น่าจะมีฝนตกหนักมากๆอะไรเงี้ยครับก็อาจจะพอประเมินได้นะครับจากตัวพยากรณ์นะครับประมาณนี้
ถ้าสมมุติว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆริมตลิ่งนะครับ
ครับ
มันมีเครื่องมือไหนในเว็บไซต์นี้ที่สามารถบอกได้ว่าตอนนี้บ้านผมเริ่มจะมีความเสี่ยงแล้วว่าน้ำจะท่วม
ในส่วนตรงนี้นะครับจริงๆมันจะมีตัวสถานีนะครับที่เราบอกว่าเราได้ดึงข้อมูลนะครับจากทางสสน.นะครับที่เขามีการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยวัดตามลุ่มน้ำตามแม่น้ำนะครับเราก็สามารถดึงนะครับมาดูแล้วก็ทางเราเนี่ยมาคลิกที่ตัวสถานีได้เลย หรือว่าเราดูจากตัวสีก็ได้ครับ เช่นถ้าบ้านเราอยู่ใกล้ตัวสถานีเนี่ยก็จะยิ่งดูได้ง่ายเลยครับว่าตอนนี้มันใกล้ล้นตลิ่งหรือยังนะครับเช่นถ้าเป็นสีแดงขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าก็คือล้นแล้ว เราอาจจะต้องเตรียมเก็บของหรืออะไรแล้วอย่างเงี้ยครับก็คือเราดูได้จากตัวแพลตฟอร์มเลย
ถ้าเกิดเราเป็นคนในพื้นที่เนี่ยแล้วมันเริ่มมีน้ำท่วมในพื้นที่ใกล้ๆละในระบบ crowdsourcing เราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันท่วมที่ไหนบ้างใช่ไหมครับเราจะได้รู้ว่าตรงไหนตอนนี้พื้นที่เราเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงมากน้อยเท่าไหร่และตรงไหนเป็นพื้นที่ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ครับก็จริงๆในส่วนนี้นะครับเราก็จะมีตัวจำลองนะครับแผนที่น้ำท่วมนะครับจากตัวระบบของ crowdsourcing เราเองนะครับที่มีการใช้ Line OA เข้ามาช่วย นะครับก็จะเป็นในส่วนของการพอตพื้นที่ว่าถ้าเกิดเช่นสมมุติว่าเราบอกว่าท่วมตรงนี้เช่นว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับเรามากๆและเป็นระดับความสูงเดียวกันเนี่ยคือทางเราก็สามารถดูคร่าวๆได้นะครับประเมินวางแผนล่วงหน้าได้ป้องกันการความเสียหายก็จะเป็นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ
สรุปว่าการใช้งานเว็บไซต์ของแพลตฟอร์มติดตามน้ำท่วมอัจฉริยะนะครับ เราใช้งานเพื่อใช้ในการพยากรณ์นะครับเหตุการณ์น้ำท่วมล่วงหน้านะครับและการติดตามน้ำท่วมแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งการติดตามในส่วนนี้ก็สามารถ แจ้งเหตุนะครับสามารถขอความช่วยเหลือแล้วก็การให้ความช่วยเหลือได้นะครับ ซึ่งนอกจากน้ำท่วมแล้วนะครับในส่วนการติดตามแบบเรียลไทม์ก็ยังสามารถใช้กับไฟไหม้นะครับใช้กับแผ่นดินไหวแล้วก็ดินถล่มได้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณพานุพัฒน์ที่ให้ช่วยมาให้ข้อมูลนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมแพลตฟอร์มได้ตามลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ
ครับ
อย่างที่บอกครับแพลตฟอร์มติดตามน้ำท่วมอัจฉริยะนะครับก็มีการใช้งานผ่านระบบ Line OA ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการใช้งาน Line OA ได้ใน episode ถัดไปครับ